ในสามปีห้าปีข้างหน้าเขาใช้ปัจจัยอะไรในการวางแผน
ขายแพงขึ้นขายได้เร็ว ถามว่าเอาอะไรเป็นตัววัด ถามว่า Standard Gross Profit ของการทำอสังหาอยู่ที่ไหน
ถ้าทีมงานของเราไม่เก่งนะ คุณจบ ปีหน้านี้นะฮะอะไรจะเกิดขึ้น
รอบนี้ต้องถือว่าการแข่งขันในตลาดเป็นเรื่องที่สาหัสสากรรจ์มาก เพราะว่ารายใหญ่ลงมาเล่นตลาดล่าง สับแบรนด์ลงมาเนี่ยเป็นร้อยร้อยแบรนด์ อยู่ๆสมมุติว่าเราขายทาวน์เฮาส์เราทำโครงการมา ห้าสิบ ไร่ทาวน์เฮาส์มีประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลังจะได้ไม่ต้องยื่นสิ่งแวดล้อม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลัง วันเดียวหมดเลย โอ้โห ดีใจไหมครับ
ปัญหาของพวกเราที่มารับรู้วันนี้ แล้วเราจะปรับตัวยังไง เราจะแก้ไขยังไง คำว่าแบรนด์เนมนะครับ มันสร้างความน่าเชื่อถือ
คำว่า persistent ก็คือสู้ไม่ถอย ไม่มีคำว่ายอมแพ้
Why Act Now กลยุทธ์ทางการตลาดเขาใช้ในช่วงของการเปิดตัว แล้วถ้าบังเอิญเราไปเจอปัญหา จะมีเป็นสารพัดเคสมาให้ท่านเลย แล้วท่านจะแก้ยังไง แก้ยังไง แก้ยังไง คุณจะทำยังไงให้ทีมงานของคุณทำงานแบบถวายทาน
อย่างเราเนี่ยเพิ่งเริ่มทำธุรกิจเนี่ยผมคิดว่าจำเป็นมาก เพราะว่าการที่เราจะไปลองผิดลองถูกเนี่ยมันต้องใช้เวลา แล้วการที่เราได้เข้ามาสัมมนาที่เนี่ยก็คิดว่าข้อมูลที่ท่านให้ให้มาเนี่ยเอาไปใช้ได้ทั้งหมดเลย มีอะไรอีกเยอะเลยที่เราควรจะรู้มากกว่านี้ หรือว่าพัฒนาคนของเราให้มากกว่านี้
คุ้มนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองเรียนนะคะ หรือว่าส่งเซลล์ที่เราคิดว่ามีศักยภาพมาลงดูนะคะค่าใช้จ่ายในการลงคอร์สเนี่ยเทียบกับผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยถือว่าน้อยมากๆค่ะสองวันคุ้มมากๆค่ะ อาจจะเรียนกว่าเรียนปริญญาดีกว่าเรียนปริญญาตรีด้วยนะคะ มาลองเรียนดูค่ะ